ไอ้สี่เดือนกว่า
อยู่กับผมครับ
ขายกัน
แคะแซะแงะ นี่พามาแซะกลางนาครับตกปลาหาปลา เอาไว้ แกง ต้ม เรื่องของเขาครับจะทำอะไรก็ ดูปลาก็แล้วกัน
หวีไปไหน
นี่ครับ ดูครับผมนี่ปลาเยอะครับ ตกได้ครับ นี่ครับตัวปลา
โอ้นี่อยู่คนเดียวแล้วมั้ง
ครับผม แม่ นี่ครับชาวนากำแพงเพชรครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ตกปลา นู่นครับอุปกรณ์หาปลาครับผมมอเตอร์ไซค์ สมัยก่อนใช้จักรยานเดี๋ยวนี้ใช้มอเตอร์ไซค์ครับ ไปไวหน่อยครับ เผื่อคนที่บ้านโทรตามก็ จะได้กลับไวๆครับ คน ตกไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะบางคนก็ฮึดเอาฮึดเอา คนใจร้อนตกไม่ได้ โน่นครับโน่นครับดูไล่ตะครุบครับผม ไม่ใช่กบนะครับปลา แต่ต้องตะครุบไม่ตะครุบมันจะลงไปที่อื่นเนี่ย แม่ไล่ตะครุบเป็นกบ โอ้โหถึงกับวิทย์ นี่ครับวิถีชาวบ้านครับผม เกี่ยวข้าวเสร็จหาปลา ตกปลารุดปลาพาไปดูเจ้าโน้นมาครับผม นี่ครับผมอุปกรณ์หาปลาครับ มอเตอร์ไซค์คันเบ็ด ฮึดเลยครับผมฮึดแล้ว ได้พอดีเลยครับมาตัวใหญ่เหมือนกันครับผม ปลาหมอครับ ปลาพยาบาล ปลาหมอครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่ๆ โอ้โหหนูก็ได้ช่อน ตรงนี้ได้ปลาข้อครับผม ปลาข้อปลาช่อนใหญ่ครับผม นี่ครับ มา ตัวสวยครับถึงก็กลืนเบ็ด
โอ้หมด
นี่ครับผม
โอ้โหเบ็ดนี้
กลืนเบ็ดครับ นี่ครับผมนักล่าตัวนี้คือ ตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกนักล่าครับ ปลาช่อน ปลาข้อ ดูวิธีเอาเบ็ดออกครับดึงอย่างเดียว นี่ เสร็จแล้วใส่กระหม่องครับผม นี่ครับผม วิธีหาปลาแบบชาวบ้านครับ พอได้กิน พอได้กินครับผมพอได้กิน ครับมาเจ้านี้ใหม่ ดูครับ น้ำไม่น่ามีปลาครับน้ำน้อยเดียว น้ำน้อยครับ น้ำน้อยไม่น่ามีปลาครับ ฮึดเอาฮึดเอา นี่ครับผม นี่ ไม่ส่องก็ไม่ดีด พอส่องก็ดีดใหญ่ นี่ครับผมปลาหมอครับตัวดีครับตัวดี นี่ปลากระดีก็มีครับ ปลาหมอปลากระดี
เยอะเท่าไหร่ได้
ได้ อยู่ใต้โน้นเนาะ
ปลาตัวเล็ก ปลา ไอ้นั่นเนี่ย แหยง
ปลาขยงแข้งแก้
ที่มันก็ต้องย้ายที่ ใบปลาสี่หอยอีก
โอ้ ตกถึงก็ทำปลาร้าครับผมเพราะว่าทีแรกก็ว่าเอาพอกินนะ เอาแค่พอกินที่นี่มันเหลือกินก็ต้องทำปลาร้าครับ นี่ครับ นี่เพิ่งเริ่มมาเพิ่งมาครับ นี่ครับ ดูชาวนารีบๆ อันนี้น้ำดำครับ อันนี้น้ำดำ เนื่องจาก ใบของต้นอะไรนะยูคา
อยู่ฟ้า
ครับผม น้ำทำให้น้ำดำครับ น้ำดำก็จะเป็น ปลาก็ขึ้นครับแต่คราวนี้ว่า ไม่กินเบ็ด ก็ต้องย้ายครับ ไม่กินเบ็ดก็ย้ายครับผม นี่ครับผม น้ำไม่น่ามีปลาครับแต่ก็มีปลาครับผม อยู่กับผม แคะแซะแงะครับผม ไปครับ นี่ครับ
วิ่งออกกันมั้ง ยายจะต้องแก่ ไปฝั่งเขาไม่เจอคนนะเนี่ย อืมเขาจะ
นี่ครับผมหน้าทิวป่าอ้อยครับผมทำอ้อยนี่ครับบรรยากาศลมโชยครับ บ้านนอก กำแพงเพชรครับผม กำแพงเพชรหาปลาครับ โน่นครับ ไม่ตอดย้ายมองครับ บอกหลอกกินเหยื่อครับล่อมาตั้งหลายตัวแล้วบอกหลอกกินเหยื่อ สงสัยไปไม่มีน้ำครับเดินกลับมาแล้ว นี่ครับผมปลา นี่ครับ พอได้กินครับผม พอได้กิน พอได้ทำปลาร้าไป3 จู่แล้วเมื่อกี้ว่างั้นครับ กินเหลือก็ทำปลาร้าครับผม ปลาหมอปลาช่อนปลารวมครับ ปลากระดี นี่ครับ ชุบน้ำสักหน่อยครับผม นี่ครับชุบน้ำสักหน่อย
ข้ามนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9.
อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับแคะแซะแงะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ